ต้องเอาไม่ใช่ เปิดได้ที่สินะ
เอาไหม
สบายสบายดีที่ลูก
เอาไหมวะ
เอาเลยเลยเป็นตลกเลย
สบายดีทุกคนวันนี้ วันนี้มาพบกับสองวงพะจัน แนล นะทุกคนเนาะ วันนี้เราก็สิไป ไปเขื่อนดอนสะโฮงเนาะทุกคนเนาะ พอเราจะพาไป
เอา เอาสินะ
มาลี
สิพาทุกคนไปเมืองกันไฟฟ้าบ่ลูก
แมน
ดอนเชโฮงว่ามันสิเป็นจังได นะครับไปติดตามเบิ่งกันเลยเนาะ มื้อนี้มาจากคนมาจากคนมื้อนี้
มาสี่คน
เอาลูก บันทึก
สบายดีกง ขอกดบอลนี้มาไว้เลย
เอาบ่
กดบอลครับ
บ่แบตมาสิเบิด เอาตัดต่อ
สบายดีทุกคนวันนี้ฮะกาเดินทางมาหอ คอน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 พระเพลงไงเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอด
คอนพระเพลง
เอาสิไปซื้ออาหารสั่งว่า
ดูแลมาจนหา
เออ
อามิซอรัน
มีสอนบ่
ต่ำแสบ ต่ำทะเลสหามัน
ไอ้โมลงไปซื้อเอาน้ำ
โน
เอาขนมอะไรในลูก
จะลงไปซื้อ
เดทาโร่
บอจะลงไปซื้อ ลงไปซื้อพอ อันนั้นเจอเนี่ย
เอาขนมทาโร่แน่หัน ทาโร่
เอ็นน้ำ เอ็นน้ำ
ฮะ
เอ็นน้ำ
น้ำเถอะ
เอ็นน้ำยี่บาทน่าวันนี้ อะไร เออนี่ หาเงินด้วย
ตอนนี้มันเดินทางมาหอยังใครบอก
คอนแบบเพลง
ตอนประเพง
บอกเห็นบอก
ทาโร่แล้วก็มีนุ่มนุ่มกองมีบ่ล่ะนุ่มสม นุ่มโอโตโอวัลตินนี่บ่
มาเจีย
เอามาแน่สองกองไข่มุกเอาอย่างสั่งแม่ อัน
เอาสามกล่อง
วาง
แล้วมาเปิดทางเราอีก
อืมผัวเราเอาพออยู่
ถ้าบัวอยู่ในสมุด
อืม
ปั่นยังไงกับใคร
อืม
ไอ้ปั่นนะ ไอ้เสียบ ไอ้ปั่น
เอามาจีให้พอกินหน่อยสิ มื้อนี้มากับสามพ่อลูกคือเก่า
สามพอดูสมอสี่พอลูก
สี่พ่อหนึ่งพ่อสามลูก
เฮาบริรีวิวน้องเฮาให้ฟังน้อง น้องเฮาซื้อว่านางแมคโครซื้อเลนซื้อว่านางฟ้ามีน้ำซื้อว่าโกโกวา
ชื่อลินว่าชื่อนางฟ้า ชื่อลินนั่นชื่อแม็ก
แม่ซื้อเล่นเสื้อโกโกวา
ชื่อลินและน้องแม็กโคชื่อนะ
โกโกวา
ชื่อเขาเฮียนนะ นางพิมพ์มาซอนหรอวะ นาง พิมพ์ไม่ใช่พิมพ์ผ้าเออ
อืม
ชื่อเขาเฮียนนางพิมพ์ผ้าวงแพงสีนางโมกดาวงแพงสีท้าวสินดาวงแพงสี ท้าวเจมส์จิรายุทธชื่อลินชื่อของเฮียนท้าวพุทธสอน
อันนี้พุทธเซนะ พุทธเซนพุทธซอน มาหอทางเขาเลยเนาะทุกคนเนาะทางเขา
ระวัง
ระวังอุบัติเหตุ
ต่อไปก็สิเป็นชายแดนกัมพูชาเป็นด่านเนาะ
ก็จะไปเอาเครื่องเสียจะยั่วนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยว นี่ก็เป็นทางแยกเนาะเขาสิไป
เที่ยวชมป่า
ซื้อเลยก็เป็นชายแดนกัมพูชาเป็นเป็นด่านเนาะ
เที่ยวชมป่า
แหล่งท่องเที่ยวป่าคา
วัดเทปานี หา หา ไป
ตอนนี้เราก็เดินทางไม่หอเห็นระยะหนึ่ง ก็คือทางเขา ทางเขาครัว ของ ทางเขาครัวไปหาดอนสะดำ ภาพก็สิบ่อยากปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ว่าบ่ได้ถือไม้กันสั่นมาภาพมันก็จะ อยากเต้นๆดีดๆอยู่ นี่ก็คือทางเขาครัวดอนสะดำเนาะ อยู่นี้มันสิมี
เขาเคยมาเสีย
ที่เป็นสองดอน ดอนสะดำกับดอนเซโฮง
เออมันเหรียญได้ก็เลยไปหน่อย อามาตามมา น้องวันในเวียงเป็นไง จะบอกเลยมาแม่เอากลับมา จะถ่ายเพื่อน แต่จะไปเอางัว เพื่อจะไปเอางัวตัวเขากลับมา เขากลับมาในเมืองโค้งเขากลับมา ถ้าไปหาของกินเกี่ยว
อีกจังเลย
มาเร็ว มันเสียจังเลย
ขัวเนาะ
ไม่พูดนะ
ก็คือ
มาแล้ว
ขัวที่เขาเจ้าสร้างไปหาดอน
ครับผม
ดอนสะดำ
ผม
ขัวแม่น้ำคลอง เป็นแม่น้ำคลองเนาะ
ว่าเราผม เราผม น้ำฟอง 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 น้ำฟอง
โตยัง โตจัง
ก็แรง น้าตัว น้าตัวนะ เพื่อน เด้ เด้ เย่เย่เมื่อคน
เห็นก่อน เว้นแต่หลง
เส้นทางก็แล่นสบายสบาย
แต่มันสั่น
แต่มันก็สั่นกระจอกแก๊กๆได้นะ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดโตเขื่อนแล้ว
แต่คือประมาณนั้น บ่ว่าไก่ ไก่บ่ว่า
เขาไปเอาเขาดอกก็
ทางนี้นะ
อืมทางนั้นมันก็เป็นทางของเขาเข้าไปหาเขื่อน ก็มาทางเวทดิ
อันเด่นดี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  แม่ที่เรา เออขอเป็นดีแดง
เลี้ยวเลี้ยวเห็นนะ เป็นคู่น้ำนะพี่น้องเด้อ คู่น้ำสุดผ่อนคู่ คู่
น้ำเมี่ยงพอน้ำบาด
โอ้ใส่ใส่
บ่
ใส่
บ่บ่
คู่น้ำคลองนี่แหละ
เขา
กันมีแต่น้ำแต่ว่าเต็มเป็นวักได้ขึ้นเรื่อง
เต็ม
มันคู่มันแตกมันก็ทะลุเลยนะ
เต็ม
อย่างนั้นบ่บ่ ตอนนี้ก็มาหอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ
หอยจ้ะ หอยใส่
เขื่อน
ตัวเขื่อนอู้ให้มันก็ประมาณ
หนาวกินได้ หนาว
นี่บนนี้บนน้ำต้นลงมาเลย
โอ้ยที่จะตายด้วยเออพอคนเคยอ่านหนักอีก
ตัวน้ำตัว
ไม่บอก
ตัว
แล้วถ้าไปข้าขาแบลมูดิ นะ เธอลองมาแม่ ไม่ ลอง แม่ด้านนะ โปรจริงไม่มีใครคุย
สิได้เบิ่งในทางนอก เขาเบิ่งในบ่ได้เพราะว่า เขาเป็นพนักงานเนาะ ก็ได้เบิ่งเพียงทางนอกเลยพี่น้องเลย
เรียกว่าเป็นยาคล้องนี่นะ แล้วพอ
ที่นี่ รัฐบาลลาว รัฐบาลลาวผู้ใหญ่ เพิ่นผู้ใหญ่ โอมแผงโอ้เพิ่นเห็นตอนนี้ก็ ต่อเติมใหม่แล้วนี่ เป็นเขื่อนที่สองไปจะได้
อีสาน
โอ้ตายตายตาย ทางไปลูก
จ้าจ้า
ระวัง สาสาลง
บ้างเลยตัวหน่ะ บ้าง
โอ้เขาจกเป็นหูลงหลุมเลย
เอาเมียเขาคือโจ๊กว่ะ
เขื่อน
เอ้ย
เขาเป็นคู่เขาเป็นคู่
เฮ้ย
เป็นทางยางใหม่
โจ๊ก โอ้ย
เขาเสียจังไหนเลย
ไม่ให้ดัน โอ้ยโจ๊ก
แล้วจกเขาจกจังไหนวะดงประดุม
ก็เสียดน้ำโตนลงนี้อีกเขื่อนที่สอง โตนใส่ใบพัด ใส่มอเตอร์มอเตอร์กับปิ้นมานี่
โอ้ยโจ๊ก โอ้ยโจ๊ก โอ้
โอ้
โจ๊ก
เฮ้ยผมมีสั่งอ่ะ
หนังนี่
น่ะ
ไม่สั่งน่ะ
ก็จะบ้า ตัวจะบอกตัวว่ามันมีสลามอะไรตัวไหนวะตัวนี้บ่
อืม
ตัวนั้นมาตอนมันมีสลามตัวจะบอกเขาว่า
โอ้โห วังใหญ่
ตัวหนัง
อืมเพื่อน
ตัวน้ำ โอ้ตัวหนัง
เธอลองมาเป็นแฟนฉันไหมเธอลองเปิดใจให้สั้นหน่อย ผมไม่ยังมีใครคุยก็โอเคทำไมเธอลองมาเธอลอง เธอบอก
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเวียกให้เขาสบายเลย เลื่อนเขาได้เลยอยากเลื่อนไม่ตื่นเนาะ เขาเฮ็ดมาไหนเขาเป็นหยัง
อ๋อหมูปูน
ปูนซื่อเนี่ย
นี่แหละเป็นเส้นทาง เส้นทางอ้อมเขื่อนพี่น้องเอ้ย
ที่ไปใส่
อ้อมเขื่อนเบื้องซ้าย มีเส้นทางอ้อมข้างนั้นข้างนี้ แต่ว่าเขื่อนเขื่อนตัวนั้นตัวใหญ่นี่แล้วแล้วเขื่อนตัวใหญ่นี่ ว่าสิเพิ่นสิมาเฮ็ดอีก เขื่อนตัวที่สองนี่ แห่งที่สอง
อ่ะ
ตอนนี้เขาก็ยังสร้างอยู่
ทางนั้นก็ยังสายอยู่ฮะ
แล้วสิพาทุกคนขี่ ขี่อ้อมเขื่อนเนาะ
อ่ะบอกก็คือบอกใครตัวนี้ปะ
ว่า เขาให้เอาเขาเขาว่าโอ้มีเส้นเฟสเพราะว่าอยู่ในเขาย่านคนไปเฮ็ดนั่นลูก มันก็สิเป็นทางเวท
กูหนักแม่ ไฟสดเลยเนาะ
อ่า
ได้ช็อต
เป็นทางเฮ็ดเนาะ สิพาพี่น้องเบิ่ง เที่ยวส้มเส้นทางรอบ รอบเขื่อนเนาะ มีมากกับลูกสาว
จะไต่ไฟเองเหรอ
เอา มาเจ็บ สอง สองฝาก เบื้องเขื่อนนี่สองฝากทางเขื่อนนี่ ก็ล้อมล้อมหัว ล้อมหัวเพื่อพี่น้องไง ว่ายันกล้วยยันงัวเข้าไป ตัวนี้ก็เป็นคู่คู่กันน้ำเด้อพี่น้องเด้อ คู่กันน้ำจาก
ไฟฟ้า
เออ
ไฟฟ้า
คู่กันน้ำยาวเลยประมาณอยู่
บนรถไฟฟ้าเขาเห็นอยู่วะ
หก หกเจ็ดลักไปแหละ ยาวขึ้นไปกระทุ่ง แนมสุดสายตาไปแหละ เจ็ดเป็นลักไปแล้วได้ได้เราเจ็ดเป็นลักอยู่ตู้ตายตายตาย
นะตึกปากทางหาใน
อ่า
ทางหาในอีสานนะ
คันว่าภาพมันบ่กับขออภัยนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจักสิขับรถจักสิจับกล้อง ไม้กันสั่นก็บ่ได้ถือมา เอา มีแต่ว่า เบิ่งภาพบรรยากาศ เด้อพี่น้องเด้อ
ไปดูแน่
ผู้ใดบ่เคยมาอาจสิเห็นเนาะ
แน่
ผู้ใดบ่เคยมากับมีเวลาก็มาหลินมาส้มเอง ข้าพเจ้าก็ ถ่ายทำกับบ่บ่เก่ง ว่ามือกล้องใหม่ เมื่อยสั่นๆเป็นเส้น เว้ากับบ่ของบ่ไรนี่แหล้ว อ่ะ ไอ้ลูกสาวนี่ก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยเว้าติ
บ่
มีแต่กินกับกิน โอ้ยตายแล้ว เออ
บอกตัวเองเพลงนี่แหละ
บ่
พอแล้วคอยเบิ่งได้โทรศัพท์ บ่เบิ่งได้เกาะ คอยก็โอเคแล้ว
เดินทางมาหอนหัวน้ำเนาะ ก็คือหนา อาเขื่อนหรือว่าวังน้ำ แต่เขาเดินทางมาแต่พูพี่น้องเอ้ย ยาวมาเลยแท้นี่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดคูน้ำดอกเพราะว่ามันสูงอยู่แล้ว เพิ่นวางแต่หินใส่เนาะ ฮะ
สบายดี
เอาสบายดี
ดี
เอาถ้าถ้าเจมพายางเบิ่งนะ คนยางเบิ่งเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็เป็นเพชร เป็นเฮ็ดปลอมกันไว้เนาะยันเหือเขาตกลง ยันเหือพวก อ่าประชาชนเพิ่นหาปลายันตกลงมาหันเพิ่นก็ มีสิทธิ์ค้างอยู่หันอีก เนาะเพิ่นก็เฮ็ดกันน้ำ หลังจากหันก็น้ำไหลลงไปเลยไหลไปเลยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไหลไปหอโตเขื่อนพุ่นแหละ ไหลไปเลย นางไข่มุกบกล้าลงมาย่าน ย่านสลาม โอ้ สบายดี มัน
สบายดี อ่ะ ไอ้น้อง ไหน
ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย คอนเทนต์พามาเที่ยว บรรยากาศเขื่อนดอนเซโฮง เอาเจมบายบายลูกบายบายกล้องเนี่ย บายบายจูบละจูบละ ชิดาชิดาบายบายก่อนลูกชิดาเอ้ย ชิดา บายบายกล้องลูกบายบายก่อนเอา
ดูหนักวะเนอะดูหนัก
เอา <laughs> นี่แต่สิลมเลย
ดูหนัก